สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ จากโพสต์ล่าสุดเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วของ TikTok ยุ้งข้าวเรคคอร์ด ได้แชร์โพสต์ภาพเบื้องหลังห้องอัดห้องบันทึกเสียงของบอสหม่ำในเพลงลูกทุ่งเลขท้าย Behind the Song ลูกทุ่งเลขท้าย เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักอบอุ่นของสามแสบไรอัลซันฟอร์ม มาคุมบอสหม่ำลงเสียง งานเลียนแบบจึงบังเกิด ความสนุกสนานเฮฮาจะเป็นอย่างไร ทำไมแม่เดือนถึงได้ฮาขำกลิ้งขนาดนั้น เรามารับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
เดี๋ยวไป
ความหวังในน้อยของคนทำงาน แม่หวยรับประทาน เตของเราชาวบ้านบอกกลั
เออเออไอเนี่ย
ว จำแต่แร่แร่แดม จะพูด
เดี๋ยวไป
คือวันความหวังของชาติห้าบาทสิบบาทซื้อติดมือนุกนานความสุขเล็กๆของเราชาวบ้าน ความหวังในน้อยของคนทำงานแม่หวยรับประทานยังบ่ยานบ่กลัว
แจมแจแรแรแร ใครมีเลขเด็ดบอกกันด้วยนะ หุยหา
คือวันความหวังของชาติห้าบาทสิบบาทซื้อติดมือนุกนานความสุขเล็กๆของเราชาวบ้าน ความหวังในน้อยของคนทำงานแม่หวยรับประทานยังบ่ยานบ่กลัว
เทมโป
แม่หวยแม่หวยรับประทานมันหยุดไปหน่อยนึงว่า
อ่ายังในเนี่ยตรงนี้
ยังบ่ยานบ่กลัว
หนูร้อยนี่ลูกเอาออกจากปากจมูกไม่ต้อง
สันบอกเลย
อะไร
พยายามมันเบิร์น มาสิปะ
เอาเอา
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย